สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารายงานความคืบหน้า ของกลุ่มผมนะครับชุดฝึก อินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้กลุ่มผมได้ ทำการสั่งของเรียบร้อยแล้วครับ รอระหว่างของมาส่ง กลุ่มผมได้ทำรูปเด้มล้ออยู่ครับ
ที่รอของพัสดุมาส่งนะฮะ ตอนนี้ ผมก็ได้มี ของที่เป็นเกี่ยวกับพวกบอร์ด Arduino นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วครับหนึ่งคือ RS 485หรือที่เรียกว่า Max 485 นะฮะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับสองนะครับก็คือ ESP 32นะครับ ที่ผมได้สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ